สวัสดีครับ วันนี้ Sport Studio เราจะมาคุยกับคุณหมอธีรวิทย์นะครับ เป็นอายุรแพทย์ด้านหัวใจ ครับ ครับผม วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ heart rate หรือว่าโซนของหัวใจเราในแต่ละโซนนะครับ กับ performance ในการวิ่ง คุณหมอมีรายละเอียดยังไงบ้างครับในเรื่องของการวิ่งกับโซนของ heart rate ในแต่ละโซนครับ
ครับ ก็ โซน heart rate ของคนเรานะครับเราจะแบ่งเป็นห้าโซนด้วยกัน
ครับ
นะครับก็ จะมีการคำนวณง่ายๆ คือวิธีการคำนวณ heart rate เราจะ โซน heart rate เราจะมีหลายสูตรด้วยกันแต่สูตรที่สามารถ คนทั่วไปคิดได้ง่ายและไม่ยากเกินไปก็เราจะใช้สูตรที่ทางการแพทย์ทั่วไปก็ใช้นะครับก็คือสองร้อยยี่สิบ
อืม
ลบอายุนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวคำนวณของ พี่ตี้ให้ก่อนก็ได้นะครับ
ได้ครับ
อ่าพี่ตี้อายุเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบนะครับก็ยกตัวอย่างนะก็คือสองร้อยยี่สิบลบสี่สิบพอดีเลยเป็นเลขลงตัวก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ครับหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็คือเอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ heart rate
อืม ครับ
ของ ตามวัยอายุสี่สิบที่สูงสุดของหัวใจแล้วที่บีบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่อยากให้เกิน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่งั้นหัวใจเขาเรียกทำงานเกินขีดจำกัดของหัวใจมันนะครับ
ครับ
ก็คือไม่ควรออกกำลังกาย คือถ้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบนี่คือแบบทะลุหลอดนะครับ
เอ่อ
ก็อันตรายต่อหัวใจแล้ว
พูดถึงว่าบางทีมันก็มีนักวิ่งที่เอ่อลาก heart rate ไปโซนห้าใช่ไหมฮะ
ครับ
โซนห้านี่คือมันคือร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ายังเจ็ดสิบฮะ
เอ่อ โซนห้านี้อยู่ในช่วง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงถึง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น range เก้าสิบถึงร้อย
ครับผม
ที่คำนวณเมื่อกี้คือขอบหนึ่งร้อยแล้วครับดังนั้นโซนห้าต้องถอยมาอีกนิดนึงใน
อืม
range สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็วิธีคิดง่ายๆก็คือสูงสุดคือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยแปดสิบก็ เอ่อเมื่อกี้ที่กดเครื่องคิดเลขไปก็ได้ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ ขอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
ประมาณนั้นนั่นคือโซนห้าของวิธีนั่นเอง
โอเค
ครับเสร็จโซนสี่โซนสามโซนสองก็จะลดหลั่นกันมา
ครับผม
ก็คือลดมาทุก สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบถึงร้อยคือโซนห้า แปดสิบถึงเก้าสิบคือโซนสี่
โซนสี่
เอ่อเจ็ดสิบถึงแปดสิบก็คือโซนสามแล้วก็ไล่ลงมาทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆจนถึงโซนสองโซนหนึ่ง
อืม
ครับ สำหรับการ ออกกำลังกายวิ่งสำหรับคนที่สูงอายุนะครับเราตีความในนี้เอาสักเกินห้าสิบปีก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็ อย่างที่บอกว่าโอกาสเกิด มีโรคหัวใจซุกซ่อนคนที่อายุเยอะโอกาสก็จะเกิดเยอะดังนั้นคนสูงอายุสิ่งที่ต้องทำเลยครับห้าสิบปีนะคือ มันควรจะทำตั้งแต่อายุสามสิบห้ามันคือตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับ ก็คือเช็คสุขภาพประจำปีแล้วก็โดยเฉพาะสุขภาพทางหัวใจอย่างที่บอกตรวจร่างกายทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ นะครับถ้ามีความผิดปกติก็ต้องตรวจเพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วก็ คนในสูงอายุโอกาสมีโรคประจำตัวร่วมก็มักจะสูงนะครับ เช่นคนสูงอายุโอกาสก็จะมีความดันโลหิตสูงไขมันสูงเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยคือโรคพวกนี้เราก็ต้องคุมให้ดีเช่นน้ำตาลถ้าคนเป็นเบาหวานก็อย่าให้น้ำตาลสูงนะครับคนมีความดันก็อย่าให้ความดันสูง คนเป็นไขมันก็ต้องคุมให้อยู่ในเกณฑ์ระดับที่ปกตินะครับอืม แล้วก็สำคัญอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับผู้สูงอายุอย่างเดียวการออกกำลังกายเราก็ต้องดูเขาเรียกเหมือน feeling ความรู้สึกตัวเองไม่ฝืน นะครับไม่ออกจนรู้สึกมันหนักกับตัวเองเกินไปนะครับ ยิ่งถ้าเสร็จอันนี้ในกรณีเราพูดในถึงคนห้าสิบปีที่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ เพราะถ้ามีโรคประจำตัวความเสี่ยงเยอะบางทีเราจะอาจจะไม่ประเมินแค่คัดกรองเหมือนเหมือนคนที่พูดไปก่อนนี่คือสำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับแค่ปัจจัยเรื่องอายุอย่างเดียวนะครับถ้ามีโรคประจำตัวหลายโรคการตรวจก็จะเข้มข้นกว่าต้องดูเป็นรายๆไป นะครับ
อันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องของว่ามันมีนักวิ่งหลายคนนะคุณหมอที่ว่าวิ่งแล้วเนี่ยมีช็อกไปเลย
ครับ
เหมือนล่าสุดเนี่ยใน สนามกีฬาบ้านเราเนี่ยครับที่ตรังเนี่ยครับมีนักวิ่งใช่ไหมครับ
ครับ
น่าจะอายุเท่าไหร่ได้คุณหมอใช่ไหม
เอ่อคนนั้นอายุห้าสิบห้าปีครับ
น่าจะห้าสิบห้าปีเออแกก็วิ่งแล้วก็ช็อกไปเลยใช่ไหมฮะ
โดยประมาณ ใช่ครับที่สนามกีฬา
กลางเนาะเทศบาลนครตรังนะครับอ่าตอนนั้นแกช็อกไปทีนี้คุณหมอก็ได้เป็นคนดูแลเคสนี้เนาะ
เอ่อเทศบาลเอาไว้ ครับ
มันเกิดจากอะไรครับที่ที่คนไข้เขาช็อกไปเลยนะครับ
เอ่อในในคนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคุณหมอ
เอ่อ เล่าเหตุการณ์ก่อนเลยก็คือเขาพอดีผมซักประวัติตอนเขารู้สึกตัวเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าวันนั้นเขาก็วิ่งห้ากิโลตามปกติ ไม่ได้มีการเร่งอะไรไม่ได้มีการทำสปรินต์ทำความเร็วอะไรเลยก็คือเหมือนวิ่งปกติห้ากิโลเรกูล่าของเขาเลย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เขาก็อยู่ๆเขาก็
ไปเลย
วิ่งวิ่งอยู่เขาไม่มีอาการนำอะไรอยู่เขาก็หมดสติไปเลยครับ
อ๋อ
ซึ่ง เอ่อจากถามที่คนในเหตุการณ์ก็คือเขาหัวใจหยุดเต้นนั่นเองแล้วก็คนในสนามช่วยปั๊มหัวใจเขาแล้วสุดท้ายก็มีรถเอ่อ ambulance ของที่เนี่ยจะเป็นของโรงพยาบาลโรงแพทย์นะครับมาช่วยเขาแล้วก็ใช้เอ่อเขาได้ใช้เครื่อง
ครับ
เอ อี ดี เข้ามาช่วยแล้ว เอ อี ดี ก็ มีส่งสัญญาณเตือนว่าเออคนไข้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็ต้องใช้
อืม
เอ อี ดี ช็อคไปหนึ่งที
ครับ
นะครับแล้วก็พอมาที่โรงพยาบาลเบื้องต้นส่วนใหญ่เราก็กลัวเรื่อง เส้นเลือดหัวใจตีบฉับพลันนะเพราะอายุเขาเข้าได้อายุไม่น้อยละห้าสิบกว่าปีแต่ว่าที่ฉีดสีสวนหัวใจไปคือ
อืม
เส้นเลือดเขาไม่ได้อุดตันแบบที่อธิบายเรื่องหัวใจขาดเลือดจน หัวใจวายแต่ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นแต่คนนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ อืม
สุดท้ายเราก็มาหาสาเหตุอื่นที่ทำไมหัวใจเขาวายสุดท้ายเราได้มาทำการตรวจ อัลตราซาวด์หัวใจหรือเขาเรียก echocardiogram นะครับก็คือเราเข้าไปดูตัวกล้ามเนื้อหัวใจก็สรุปกล้ามเนื้อหัวใจเขาค่อนข้างหนากว่าคนปกติ
ครับ อ๋อ
นะครับก็คือเขาเรียกเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจหนานั่นเองก็เป็นหนึ่งในโรคที่ เสียชีวิตของนักกีฬานั่นครับที่เราเคยเห็นในข่าวนักกีฬาฟุตบอลนะครับที่อายุน้อยๆแต่ หัวใจวายตอนออกกำลังกาย
แต่คนละตัวกับ Athlete Heart ใช่ไหมครับ
คนละตัวครับครับอันนี้คือเป็นโรคพันธุกรรม
คนละตัวกัน
เป็นแบบยีนเด่นนะครับก็คือเขามียีนพันธุกรรมนี้ตั้งแต่เกิดแล้วแต่ว่าแต่ละคนการแสดงออกในแต่ละช่วงอายุ
อืม
จะไม่เหมือนกันบางคนก็แสดงออกตั้งแต่ช่วงอายุน้อยบางคนก็มาแสดงออกช่วงอายุเยอะ
ครับ
ปัญหาของตัวกล้ามเนื้อที่หนาพอเวลาออกแรงบางทีมันจะมีเหมือนไฟฟ้าลัดวงจรจากตัวกล้ามเนื้อที่หนานั่นนะครับ
ครับ
แล้วทำให้เกิดหัวใจวายไป
อืมเป็นไปได้ไหมเพราะเขาวิ่งลากโซนห้าหรือยังไงยาวไปไหมอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
นะครับ เอ่อจากที่ผมดูข้อมูลเกี่ยวกับการออกกำลังกายกับโรคนี้นะครับเอ่อ มันไม่ถึงกับเป็นความสัมพันธ์โดยตรงว่า ยิ่งออกแรงหนักโอกาส จะยิ่งเกิดมากขึ้นเลยมันมันใช้ความความสัมพันธ์ว่าเหมือนการออกกำลังกายเลยแล้วก็จากที่ซักประวัติคนนี้นะครับ
ครับ
วันนั้นเขาก็ไม่ได้แบบ ออกกำลังแบบหนักอะไรก็เหมือนวิ่งปกติห้ากิโลของเขาไม่ได้มาเร่งทำความเร็วอะไรด้วยนะเหมือนเป็นวิ่งปกติเขาเลย
ครับ อืมแต่ก็คือเกิดอ่าจากการที่เป็นโรคของหัวใจ
ครับ
อ่าเป็นอ่ากล้ามเนื้อหัวใจหนาอ่าปกติเท่านั้นเองอืม
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของนักวิ่งที่ ซ้อมหนักลากโซนหัวใจกันนานๆอย่างเงี้ยคุณหมอมีอะไรแนะนำบ้างไหมเพราะว่าผมว่าหลายคนที่น่าจะเวลาวิ่งเนี่ยชอบที่จะอัดกันเต็มที่ไปเลย
ครับ ก็ เป็นความโชคดีว่าพอดีเอ่อในวงการแพทย์เราจะมีเขาเรียก guideline แนวทางการรักษาหรือวินิจฉัยโรคนะครับ
ครับ ครับ
ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาหรือ ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเขาเรียกเป็น guideline ของ อี เอส ซี European Society Cardiology
ครับ
เขาออก guideline เรื่องสปอร์ตมาเลยครับ
อื
Sport and Cardiology ปี
ม
สองพันยี่สิบเอ่อสามารถโหลดอ่านได้ฟรีแต่ว่ามันสำหรับแพทย์หมอหมอเขาอ่านเพราะภาษาเป็นภาษาแพทย์นะครับแต่เขาก็มีข้อสรุปไปว่าก็คือ
ครับ ครับ
เอ่อคนที่ออกกำลังกาย ในกลุ่มเมื่อกี้เราถือว่าเป็นเป็นกลุ่มนักกีฬาถึงแม้จะเป็นมือสมัครเล่นเราถือเป็นนักกีฬานะเพราะกลุ่มนี้เขาลงงานวิ่งถูกไหมครับ
อ่า ครับ ใช่ครับ
แล้วก็วิ่งกันจริงจังไม่ใช่วิ่งกันแค่โซนสองโซนสามแน่นอนถูกไหมครับมีขึ้นโซนสี่โซนห้ากัน
อ่าใช่ครับ
เราก็ถือว่าเป็นกึ่งการแข่งขันไปเพราะว่าแค่ลงงานวิ่งก็ถือเป็นการแข่งขันแล้ว
อืม
ในในนั้นก็แนะนำเลยว่าเอ่ออายุ เกินสามสิบห้าปี ถ้าจะลงงานแข่งขันวิ่งแบบนี้อย่างน้อยต้องมีการตรวจร่างกายก่อน โดยเฉพาะการตรวจทางหัวใจเบื้องต้นก็คือมีการ ใช้หูฟังหรือเขาเรียก stethoscope ตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วก็ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เป็นจุกติดบนอก
ครับ ครับ
หกอันแล้วหนีบแขนขาเขาเรียก อี เค จี สิบสอง lead นะครับเพื่อคัดกรองก่อนว่ามีโรคหัวใจอะไรที่ต้องระวังไหมถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติก็มีการตรวจต่อยอดไปอีกทีนึงอันนั้นเบื้องต้นสำหรับเขาเรียก
ครับ อืม
screening ทุกคนนะครับอายุที่เกินสามสิบห้าปีเป็นต้นไป
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมเพราะว่า เอ่อกลุ่มนี้ ไม่ต้องห่วงว่าเขาแข็งแรงกันทุกคนครับเพราะตอนอ่าคราวนี้ผมจะมาอธิบายตัวอย่างของแต่ละโซนนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวอย่างของโซน heart rate ของตัวผมเองนะครับ ผมอายุ สามสิบเจ็ด นะครับ เอ่อถ้าตามสูตรที่บอกเบื้องต้นก็คือของผม maximum จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ เราคำนวณมาเป็น ห้า โซนแล้วนะครับ ก็คือของผมจะ โทษครับ จะแบ่งเป็นตามนี้นะครับ อ่า ผมจะอธิบายแต่ละโซนนะครับ ก็เอ่อ เหมือนอย่างในแอปนี้ก็เป็นแอปของโซนนะครับ จะเป็นแค่ใส่อายุไปเขาก็จะคำนวณให้หมดแล้ว อย่างตัวอย่างนะครับ โซนหนึ่งเขาก็จะเขียนว่า warm up หรือ recovery ก็คือเหมือนเหมือนวิ่งวิ่ง warm เบาๆครับไกลๆ warm ก่อนก่อนออกตัวก็คือโซนนี้จะเป็นโซนที่เบาสุดของเราแล้ว เหมือนอย่างโซนที่สองนะครับ ก็จะเป็นที่เราเรียกกันก็คือโซน easy กันก็คือเราไว้ วิ่งวิ่ง warm เบาๆวิ่งแบบเพื่อ fat burn ลดความอ้วนอะไรพวกนี้ครับนะครับ อ่าส่วนมาโซนที่สามนะครับ โซนที่สามคือสีเหลืองนะครับ อ่าก็จะเป็น aerobic zone ก็เป็นโซนการออกกำลังกายระดับกลางแล้วก็โซนนี้ก็คือจะดีมีประโยชน์ต่อเรื่องระบบ หัวใจและหลอดเลือดนะครับ เป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับ โซนนี้ก็คือจะเน้นเพื่อสุขภาพนะครับ เสร็จพอสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่แนะนำที่โซนสองโซนสามนะครับถ้าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ แต่สำหรับคนที่เน้นก็เลยว่า performance หรือกลุ่มนักวิ่งครับ คือเราอยากวิ่งให้เก่งขึ้น วิ่งให้เร็วขึ้น ความสามารถในการวิ่งดีขึ้น อ่า เราจะไปเล่น performance ก็จะมีโซนที่สี่กับโซนที่ห้านะครับ โซนที่สี่ก็คือจะเริ่มเข้า anaerobic threshold แล้วก็คือจะเป็น เหมือนร่างกายเราจะเริ่มมีการเผาผลาญพลังงานแบบไม่ใช้ออกซิเจน แล้วจะเกิด เอ่อเขาเรียก lactic threshold จะเกิดกรดแลคติกหลั่ง คือออกกำลังกายโซนนี้นานเราอาจจะมีเริ่มมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วนะครับ ส่วนโซนห้าจะเป็นโซนสูงสุดแล้วนะครับ อ่า โซนสุดท้ายก็จะเป็นโซน peak ของมัน เอ่อ โซนนี้ก็คือต้องสำหรับพวกนักกีฬาที่ฝึกแบบ ถ้าภาษาวิ่งเขาเรียกลงคอร์ดหรือเอ่อ interval training ครับ ซึ่งจะเป็นการ boost ให้ heart rate มันขึ้นโซนสูงสุดเป็นช่วงสั้นๆตรงนั้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับเอ่อนักกีฬาที่จะ training เพื่อวิ่งให้เร็วมากขึ้นนะครับ เพิ่ม maximum วี โอ ทู max ตัวเอง แต่ข้อควรระวังของโซนห้าก็คือ ต้องเป็นคนที่แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคหัวใจเลย ถ้ามีโรคหัวใจเราไม่แนะนำให้ออกกำลังกายโซนห้าอันตรายครับ มัน อาจจะทำให้หัวใจมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นสรุปทั่วไปคือถ้าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็จะแนะนำแค่ โซนสามโซนสองก็เพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าจะเน้นเพื่อ performance ในการวิ่งให้เก่งขึ้นวิ่งให้เร็วขึ้นก็อาจจะมีโซนสี่บ้างนะครับ โซนห้าต้องภายใต้การวิ่ง ในช่วงสั้นๆมีการควบคุมที่ดี แล้วก็ไม่มีโรคหัวใจนะครับ